สวัสดีครับน้าทายครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองดีเซลกันนะครับวันนี้ผมเตรียมมา 2 ตัวนั่นก็คือกรองดีเซลนะครับของตีเพชรนะครับ แล้วก็อันนี้ของวีโก้นะครับ บอกว่าไอ้2ตัวเนี้ยเนี่ยมันคือใช้ด้วยกันได้ใช่แหละแต่ว่าเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะเอาไปเปลี่ยนตัว 1.9 แต่ว่าอันเนี้ยผมจะเปลี่ยนในตัวนี้ 3,000 เดี๋ยวไว้ลองดูอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเปลี่ยนกรองโซล่ากันตัวกรองนะครับ ตัวนี้เราดึงออกมาได้เลยนะ ดึงขึ้นมาตรงๆอ่ะ เนี่ยมันก็จะหลุดออกมาแล้ว ตัวกรองนี้สามารถยกออกมาได้เราปลดปลั๊กก่อน ปลดปลั๊กนะจะมีปลั๊กตัวนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ มีท่อตรงนี้2ตัวนะท่อ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็มีแค่ตัวคีมหนีบออกมา ปลดเข็มขัด ออกมาแล้วนะครับ ก็ เอาออกยากนิดนึงนะครับ แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้นะ เห็นไหม จะมีมาร์คสีขาวเนี่ย2อันนี้เราก็จำตัวจุดนี้ไว้นะ เพราะไงเดี๋ยวตอนขายเนี่ยมันจะต้องตรงกันนะครับ ก็เปิดออกมาเมื่อกี้ผม เปิดถ่ายน้ำมันทิ้งไปบ้างแล้ว ถือว่าดำเยอะอยู่นะถ่าย ออกให้ดูอีกนิดนึง ดูเศษเห็นไหม ค่อนข้างดำนะอันนี้สภาพนี้ประมาณ40,000 กิโลนะ เป็นน้ำมัน B10 ทั้งหมดนะครับ 40,000 โล ดูสภาพนะ 40,000 โล ถือว่า ดำใช้ได้เลย 40,000 โล แล้วก็ให้ดูตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีโอลิงอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ แกะทิ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ โอลิงนี่ก็ใช้ครั้งเดียวนะ40,000 โลนะ ผมว่าเปลี่ยนสัก 20,000 อ่ะกำลังดีอ่ะ จะเปลี่ยนได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่แพงไง ตัว กรองเนี่ย หอมนะครับ เราก็ดูมาตรงนี้นะเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีเขี้ยว เหมือนเป็นร่องไว้ให้ ใช้ไขควงงัดอะในกรณีที่มันไม่แน่นนะ ก็ดูมาร์คสีขาวนี้นะ ก็ตรงกันเสร็จแล้วก็ กดลงไปนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี้ยมันก็จะมีเขี้ยว อยู่แล้วประมาณ3อันอ่ะเราก็ดูให้มันลงล็อกนะ แล้วก็กดลงได้เลย กดลง สุดแล้วเราก็ หมุนได้เลยครับ พยายามกดให้มันสุดนะอาจจะ คือถ้ามันอยู่ที่รถอ่ะผมบอกว่า บางคนเขาก็บอกว่าง่ายบางคนเขาก็บอกว่ายากแต่อย่างส่วนตัวผมเนี่ยเราทำไม่ค่อยเป็นไง การเอาออกมาหมุนข้างนอกเนี่ยมันจะดูง่ายกว่านะ หมุนกดให้สุดนะกดใช้เข่าช่วยก็ได้เนี่ย ก็สีขาวเนี่ยมันจะมาลงล็อก เนี่ยลงละมันแก๊กพอดีเลยเห็นไหม ร่องนี้ แล้วมาขาวนี้มาขาวนี้ตรงกัน ก็ใช้ได้แล้วนี่ก็กลับไปประกอบได้ละ อย่าลืมอุดรูด้วยนะเดี๋ยวน้ำมันรั่ว โอเค ไปเดี๋ยวไปดูตอนประกอบกัน ตัวนี้มันจะ ล็อกไว้กับฐานเนี้ยครับ เห็นไหมเนี่ยมันก็เสียบลงได้เลย เราก็อย่าลืมปลั๊กนะก็จะมีปลั๊กตรงท้ายเนี่ย1ตัว เสียบตรงนี้ แล้วก็มีปลั๊กด้านบน1ตัวแล้วก็มีท่อ ก็ดึงท่อ ลืมเข็มขัดปลั๊ก แล้วก็เราก็แยกน้ำมันขึ้นมา โอเคนะไม่รั่วนะแล้วก็ไปลองสตาร์ทเลยครับ คือ ไปลุ้นกันว่าทีเดียวจะติดไหม ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการ เปลี่ยนกรองดีเซลของ Dmax ปี 2020 นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าบอกว่ามันจะยากมันก็นิดหน่อยครับจะบอกว่าง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อย่างเราแล้วเราก็ทำรถอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าได้ลองทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ สัก 20,000 โลเนี่ยเปลี่ยนก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ตัวกรองดีเซลไม่มีรายการในศูนย์นะครับเพราะว่าในศูนย์เนี่ยเขาจะตัดตัวนี้ออกนะครับ ลูกค้าเนี่ยจะต้องแจ้งเปลี่ยนเองโดยที่รอให้ สัญลักษณ์ไฟมันโชว์เท่านั้นนะครับเราจะเปลี่ยนหรือว่าเจ้าของรถนะครับอยากจะเปลี่ยนเองทุก 20,000 30,000 40,000 โลก็แล้วแต่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องให้ด้วยนะครับไว้พรุ่งนี้มีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ